สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำตามคำขอร้องนะฮะว่าให้สอนวิธีการพันด้ามไม้แบตหน่อยนะครับ ต้องบอกตรงๆว่าการพันด้าม racket เนี่ยมันมีหลายช่องทำเยอะแล้วนะ <laughs> แต่ก็อ่านตามคำเรียกร้องนะครับทีนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนว่ากริปเนี่ยมันมีกี่แบบนะครับเท่าที่ผมรู้จักนะฮะมันจะมีอยู่ประมาณ สามสี่ แบบนะครับหนึ่งก็เป็นผ้าพันหนังนะครับตามที่หลายๆคนเคยใช้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างนี้นะครับผ้าพันหนังนะครับสองก็จะเป็นผ้าขนขนหนูนะฮะขนหนูก็จะเป็นแบบนี้โอเคนะสามก็จะเป็นแบบผ้าพันแบบเหมือนลูกเล่นอะไรเงี้ยเป็นผ้าพันหนังแบบแต่เป็นเป็นรูเพื่อระบายความชื้นอะไรเร็วขึ้นนะฮะก็ยกตัวอย่างจะเป็นแบบนี้อ่ะนะครับสี่นะฮะอันเนี้ยก็คือเพิ่งมาใหม่นะครับไม่นานนี้เลยนะฮะเป็นผ้าพันอาคันทาร่านะครับก็คือเป็นเป็นผ้าไว้ใช้สำหรับเอ่อจริงๆแล้วพวงมาลัยรถแข่งหรือว่าคนที่เขาตกแต่งรถอะไรอย่างนั้นนะครับมันจะเอาไว้เป็นผ้านะคือเนื้อมันจะแบบคล้ายๆหนังผ้าหนังกลับอะไรประมาณนั้นนะฮะมันจะมีคุณสมบัติก็คือมันถ้ามันยิ่งแฉะหรือว่ายิ่งชุ่มนะครับมันจะเหนียวกว่าผ้าพันหนังหรือผ้าพันผ้านะความรู้สึกเวลาสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะแบบ แหม่งๆหน่อยเพราะว่าหลายๆคนมันไม่ชินคือหลายๆอย่างเนี่ยต้องบอกว่ามันอยู่กับความชินของแต่ละคนด้วยไม่ใช่ว่าทุกคนจับปุ๊บใช้ได้เลยไม่ใช่นะครับบางอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนกันไปอย่างเช่นสมัยก่อนคนเคยใช้โทรศัพท์ปุ่มกดมาตลอดแต่พอมาเปลี่ยนเป็นหน้าจอทัชสกรีนเฮ้ยมันมันก็ work แต่มันกว่าจะถนัดเนี่ยมันก็ใช้เวลานะครับเพราะของพวกนี้มันต้องใช้เวลาที่อะไรที่มาใหม่ๆใหม่ๆเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับโอเคอันนี้ก็จะมายกตัวอย่างนะครับผมว่าวิธีการพันนะครับทำยังไงอ่ะเริ่มต้นเลยอันแรกนะครับก็เป็นผ้าพันอะไรวะผ้าพันหนังแล้วกันนะครับเออตัวอย่างอันหนึ่งก็คือเป็นผ้าพันหนังนะครับแต่เป็นหนังแบบมันมีกระดูกงูผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรคือมันมีสันน่ะอ่ะยกตัวอย่างกันก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับตัวอย่างไป อันนี้ครับเริ่มจากก้นฐานก่อนนะครับก็ตกตูดไม้นะฮะก็ค่อยม้วนไปก่อนทีละชั้นชั้นชั้นนะครับแล้วก็ไล่ลงมาพอมันถึงกระดูกงูปุ๊บก็ค่อยไล่มันลงมานะเห็นไหมไล่ตามขอบของกระดูกงูไปเลยมันจะเท่ากันเองอัตโนมัตินะครับอันนี้อยู่ที่ความถนัดแต่ละคนแล้วว่าชอบหนาชอบบางแต่สำหรับผมอ่ะผมก็พันอย่างเงี้ยตามเออเป็นพื้นฐานไปแล้วกันอยู่ที่แต่ละอยู่ที่แต่ละคนครับมันก็ไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะฮะบางคนชอบหนาบางคนชอบบางก็พันกันเอาครับถ้าอยากได้หนาก็เว้นระยะห่างมาหน่อยแต่ถ้าอยากได้แบบพอดีพอดีก็ตามนี้แต่ถ้าอยากได้นั้นบางๆเลยก็หรือหนาๆเลยก็พันให้มันชิดๆกันเลยนะครับมันก็จะหนาเป็นตุ่มๆเลยนะแต่แบบแบบพื้นฐานแบบนี้มันจะพอดีนะครับนะเวลาพันขึ้นมามันก็ จะพอดีกับสันไม้นะครับ ประมาณนี้นะฮะอันนี้ อ่ะ ทีนี้ก็เอาตัว ไอตัวเทปของมันมาปิดเพื่อไม่ให้มันหลุดนะครับเพื่อความแน่นนะฮะเวลาตีมันจะได้ไม่หลุดง่ายนะครับ นะฮะมันจะเป็นสันแบบเนี้ยเวลาจับไปปุ๊บมันก็รู้สึกเป็นลุกขึ้นลุกขึ้นหน่อยก็ แล้วแต่ความถนัดครับหลายๆคนก็ถนัดแบบนี้หลายๆคนก็ไม่ถนัดก็เลือกกันเอาเพราะมันไม่ได้มีแบบเดียวเนาะอืม อ่ะ อันนี้ก็จะพัน cushion รองก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวจะสอนพัน cushion ที่หลังนะ อ่ะอันนี้พัน cushion รองไปก่อนนะครับเพื่อจะพันกริปหนังแบบทั่วไปเนี่ยหลายๆคนที่แบบคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับว่ากริป หนังเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะอันดับแรกก็เหมือนเดิมครับเริ่มจากก้นก่อนแล้วก็หามุมสักมุมนึงล็อกมันไว้นะครับเอานิ้วล็อกมันไว้ก่อนแล้วก็ค่อยๆพันทับมันไป พอพันทับมันไปปุ๊บก็จะสามารถไล่ไปตาม step เรื่อยๆเลยครับทีนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละคนแล้วว่าชอบตูดหนาตูดบางตูดยังไงก็ เพิ่มความหนาเพิ่มความบางกันเอานะครับก็ค่อยไล่ไปตาม step ฮะ ดึงนิดๆหน่อยๆพอนะครับไม่ต้องดึงจนมันยืดตึงขนาดนั้นมันจะบางนะครับอ่าค่อยๆไล่ไปนะฮะ อ่ากล้องไม่โฟกัส ค่อยๆไล่ไปนะครับอ่าไล่ๆไปเรื่อยๆนะครับอยู่ที่ความสวยแต่ละคนอยู่ที่ฝีมือแต่ละคนแล้วนะยิ่งพันบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่งครับทำบ่อยๆฮะ อ่า นะครับค่อยๆไล่ไป ถ้าพันแบบพื้นฐานนะครับแบบร่องต่อร่องอย่างเงี้ยมันจะสุดที่หัวค่อนข้างจะพอดีนะครับสุดที่หัวด้ามพอดี นะ ค่อยๆไล่ไปครับ ไม่ยากอย่างที่คิด ไอ้มุมที่อันนี้ผมจะพันแบบว่าเอามุมที่มันเป็นเหลี่ยมนะครับ อยู่เริ่มต้นไปเลยส่วนมุมที่มันเป็นเป็นเหมือนโดนตัดมาเล็กๆเห็นไหมมันจะมาติดข้างบนพอดีกาวก็จะล็อกข้างบนพอดีนะครับผมจะ ใช้ประมาณนี้ฮะ อ่าแล้วก็ เอาตัวพลาสติกล็อกจบนะครับง่ายๆแค่นี้เองก็สวยละนะฮะประมาณนี้อันนี้คือพื้นฐานนะครับอันนี้ก็จะสำหรับคนที่แบบจับแบบปกติพื้นฐานนะครับหรือง่ายๆเหมือนพันเหมือนลีชองเว่ยอ่ะอ่า นะครับลีชองเว่ยจะพันแบบเรียบๆอย่างเงี้ยแหละครับ อ่าเนี่ยปกติพื้นฐานนะฮะก็จับกันเอาถ้าใครชอบหนาหรือชอบบางก็เพิ่มลดกันเอานะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้าพันขนหนูนะฮะที่ปกติแล้วผมใช้ประจำนะครับตอนนี้ก็จะเป็นผ้าขนหนูแบบนี้ ก็พัน cushion รองไปก่อนนะครับพัน cushion รองไปก่อน เพราะผ้าขนหนูมันจะเป็นแบบกาวนะครับ อ่าค่อยๆติดแล้วค่อยๆไล่ไปเหมือนกันนะฮะค่อยเอานิ้วนิ้วสังเกตนิ้วซ้ายผมนะนิ้วโป้งซ้ายผมจะค่อยๆกดตรงไปปลายเพื่อให้มันแนบสนิทนะครับ อ่า ตูดมันจะได้ไม่เพเยอออกมาเดี๋ยวมันไม่สวยนะครับก็ พันแบบเกือบจะต่อกันนะครับคือทับผมพันแบบทับทับมันนิดนึงเองจริงนะครับเพื่อให้มันเป็นสันแบบขอบๆนิดเดียวแต่บางคนชอบแบบต่อต่ออันอันต่ออันเลยก็มันก็จะเรียบๆนะครับแล้วแต่ความถนัดนะฮะแต่ผมชอบมีสันนิดนึงก็พันทับนิดนึงนิดเดียวเท่านั้นนะครับมันก็จะไม่ได้หนามากนะครับเพราะพวกนี้ต้องบอกเลยถ้าเราพันหนาเยอะๆเนี่ยมันเปลืองนะฮะ ไอ้ม้วนๆใหญ่ๆเงี้ยมันมันประหยัดก็จริงครับแต่ถ้าเราพันหนาไปมันก็เปลืองไปเยอะไปเราก็พันแบบเอาที่เราต้องการนะครับ อ่าแล้วก็เสร็จแล้วก็ตัดครับ อ่าผมจะตัดตรงๆอย่างนี้เลยนะครับง่ายๆเพราะเวลาพันเราพันครั้งต่อไปมันก็จะได้แบบง่าย นะง่ายสำหรับผมนะแต่บางคนถ้าจะตัดแบบเอียงๆก็ได้นะครับไม่มีอะไรผิดอะไรถูกก็คือเอาที่ความถนัดของแต่ละคนนะครับชอบแบบไหนทำแบบนั้นนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับไอ้ตรงจะงอยตูดเนี่ยก็จะบางคนหลายๆคนก็อาจจะตัดทิ้งก็ได้แต่ผมขี้เกียจนะครับก็เลยเนี่ยหุ้มแม่งไว้เงี้ยจบนะครับ กดแม่งลงไปแล้วก็บีบให้มันแน่นๆนะครับบีบมันแน่นๆเลยจบแค่นี้ครับก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะ เอาไปตีได้ นานนะครับตีได้นานอืมแค่นี้จบครับ อ่า ก็จับแล้วแบบเออความหนาของมันถนัดมือไหมก็ลองกันดูนะครับ ง่ายๆนะครับไม่ยาก อ่า ต่อมาอันนี้จะเป็นวิธีการ แกะ คือต้องบอกก่อนว่าถ้าเราพันถ้าเราไม่พัน cushion อย่างเงี้ย ตอนแกะออกมาพลาสติกแม่งจะหลุดออกมาด้วยเลยเว้ย เออแต่พอเราพัน cushion ไปเห็นไหมพลาสติกเดิมยังอยู่นะครับไม่เป็นอะไรเลยนะฮะมันเป็นที่ cushion แทนเพราะ cushion มันจะลอกออกมาแทนนะครับ cushion จะติดกับกาวแทนเพราะนั้นแล้วมันเหมือนว่าเป็นตัวตัวรักษาด้ามไม้เพื่อแบบสมมุติเราซื้อไม้มาแล้วเราเป็นพวกพันแบบ เอ่อมีกาวแบบเนี้ย มันจะลอกพลาสติกออกมาด้วยคือมันจะพังนะครับก็มี cushion ไว้เพื่อแบบเออเพิ่มความนุ่มนิดนึงแล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะครับ cushion มันจะเป็นคล้ายๆแบบ ฟองน้ำนะฮะเห็นไหมพอลอกมาปุ๊บก็ด้ามก็ยังนี่ขนาดผมใช้มานานมากจนพลาสติกมันเหลืองแล้วเนี่ย ก็ยังพลาสติกก็ยังไม่หลุดนะพลาสติกก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่แค่มันเหลืองตามอายุการใช้งานเพราะผมใช้มานานมากแล้วเวฟสิบสองโอ้โหอายุเวฟสิบสองก็รู้กันอยู่นะฮะ เนี่ยมันก็จะติดอยู่กับด้ามผ้าพันแบบเนี้ยนะครับเราก็ทิ้งไปหมดเลยเพราะว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยคืออันใหม่ๆจะเป็นแบบนี้นะครับ cushion อ่า ก็จะบางๆก็เป็นแผ่นบางมากแล้วไม่มีน้ำหนักครับเบานะครับอ่าเราก็เริ่มพันไปก่อน แบบแรกเลยปุ๊บเนี่ยปุ๊บไปก่อนนะฮะแล้วค่อยไล่ไปตาม step นะครับ อ่าค่อยๆไล่ไปเลยนะฮะไม่ยากครับมันยืดมันยืดหดได้มันยืดหยุ่นครับก็พันไปเลยอยากได้หนาหรืออยากได้บางก็เราเริ่มจาก cushion ก็ได้นะครับถ้าอยากได้หนานะฮะส่วนตัวผมจะพันอยู่ประมาณหนาหน่อยนะครับก็จะพันสักสองชั้นแต่ถ้าคนแบบ แค่พันเฉยๆเพื่อไม่ให้ด้ามพลาสติกเป็นอะไรนั่นก็ก่อนที่จะม้วนก่อนที่ผมจะม้วนลงมาเนี่ยเราก็ดึงฉีกไปเลยนะครับก็คือพันแค่ชั้นเดียวก็พอนะครับแล้วแต่คนนี้ผมชอบหนาๆหน่อยก็เลยพันขึ้นมาอีกชั้นนึงเพื่อให้มันหนานุ่มไปนิดนึงนะฮะ แต่หลายๆคนก็บ่นผมว่าผมจับผ้าพันหนาเกินไปคนอื่นตีไม่ได้นะครับก็ แต่ความถนัดแล้วแต่ความถนัดอะ ก็กูถนัดแบบเนี้ย อ่าแต่ก็เริ่มปรับแล้วครับเดี๋ยวเราจะพันให้เล็กลงนะเพื่อจะเวลาคนอื่นยืมไม้หรือว่าลองทดสอบรีวิวอะไรเงี้ยก็จะได้จับกันได้นะครับ อันนี้เป็นผ้าคันธาร่านะฮะ อ่าที่คนสงสัยนะครับผ้าคันธาร่าจะเป็นยังไงก็คือจะเป็นแบบผ้าแบบอย่างเงี้ยนะฮะสงสัยก็ดูตรงตัว ไอ ได้นะครับอืม เนี่ยเป็นผ้าคันธาร่าความรู้สึกเวลาจับเนี่ยมันจะเหมือนผ้าหนังกลับอะไรประมาณนั้นแบบเป็นผ้าสากๆนิดหน่อยแต่มันมันมันไม่ได้สากเจ็บเข้าใจไหมมันสากแบบลื่นๆนะครับแต่พอเราใช้จริงๆมันก็ไม่ได้ลื่น มันก็ใช้ได้นะครับคือจำคนเหงื่อออกเยอะนะแบบเหงื่อแบบแฉะชุ่มเลยอย่างเงี้ยนะก็เหมาะกับแบบนี้นะครับ อ่าเราก็เริ่มเหมือนเดิมครับก็ไล่ไปตัวนี้จะพันง่ายครับเพราะผ้า ผ้ามันค่อนข้างจะบางนะผมเลยพัน cushion สองชั้นนะครับเพื่อแบบให้มันเท่ากับ ปริมาณเดิมอ่ะเราก็ดูขอบนะครับอ่าแล้วก็ทับขอบมันไปหน่อยนึงแล้วก็ดึงให้มันตึงๆนิดนึงนะครับเพื่อให้มันเรียบนะครับเนี่ยเราก็นิ้วโป้งกดๆมันไปหน่อยให้มันไม่ให้มันขึ้นมาเป็นสันนะครับ อ่า ค่อยๆไล่ไปตาม step ครับอืมก็ดึงกากระดาษไอกระดาษหุ้มกาวออกนะฮะแล้วก็ไล่ไปเลย อ่าทีนี้ก็ติดหนึบแล้วครับเวลาลอกเนี่ยก็คือมันก็จะหลุดออกมาเลยนะไอ้ cushion นะครับ แต่ cushion มันเยอะไงมันม้วนหนึ่งโอ้โหใช้ได้ลืมนะครับ cushion ม้วนหนึ่งอ่ะ อ่าแล้วก็พันไปเลยครับพันไปเลยไล่ไปเลยอันนี้อยากได้หนาอยากได้บางก็ไล่ไปเลยครับแล้วแต่อยากได้หนาก็พันแบบชิดๆชิดๆกันหน่อยแล้วอยากได้บางๆหน่อยก็พันห่างๆกันแต่ถ้าแบบอยากได้กลางๆก็พันทับสันมันก็พอแล้วนะครับ อ่า ขอบชนขอบอ่ะ อ่า อ่าก็พันไปเรื่อยๆครับ อ่าแล้วก็มาจับดูซิว่าเออมันใช่ไหมอ่า ทีนี้ผมพันมันประมาณว่าผ้ามันก็ยาวอยู่นะฮะก็ขนาดพันแบบเกือบชิดแล้วนะผ้ามันเหลือยาวอยู่ผมก็เลยตัดสินใจว่าเออ มันเปลืองๆมันเหลือๆเสียดายนะครับผมก็เลยพันแม่งขึ้นไปเลย อ่า สนใจละพันแม่งขึ้นไปเลยเหลือเยอะเกินพันแม่งขึ้นไป นะปิดขอบบนไปเลยครับปิดเอ่อตัวกลวยไปเลย ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับก็พันไปเลยครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับกับการใช้งานหรือว่าสวยไม่สวยเท่านั้นครับอยู่ที่คนชอบนะครับถ้าไม่ชอบก็ตัดทิ้งไปนะครับแต่ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรก็พันแม่งไปเลยนะฮะมันไม่ได้ทำให้ตีอ่อนลงหรือเก่งขึ้นอะไรขนาดนั้นนะครับแค่พันแค่นี้ <laughs> อ่าตูดก็เหมือนเดิมครับผมก็ปิดทับลงมานะง่ายๆก็อยู่แล้วนะครับเปิบๆแล้วก็เคาะๆมันหน่อยนะง่ายๆอ่าให้มันติดแน่นนะครับส่วนที่ที่มันเจอมีส่วนเกินออกมานะฮะ ก็ถ้าแบบคนไม่ชอบนะครับ ก็ดึงออกแม่งไปเลย เนี่ยขาดง่ายมากนะครับเนี่ยเสร็จแล้ว นะแค่นี้เองครับเห็นไหมมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะก็สามารถที่จะใช้งานตามปกติหรือว่าหลายๆคนแบบเฮ้ย cushion มันเป็นยังไงอ่ะ cushion มันมีหน้าที่คือประมาณนี้นะครับคือลองไปก่อนชั้นหนึ่งแล้วก็ค่อยๆลองทดสอบกันดูว่าหนาบางขนาดไหนก็ลองกันดูอันนี้ผมก็ไม่สามารถที่จะแบบบอกได้ว่าคุณควรที่จะพันกี่ชั้นมันมันมันบอกไม่ได้ฮะคุณต้องเอาไปลองเองนะครับแล้วก็ลองพันดูเองก่อนแล้วดูซิว่าเออความหนามันใช่ไหมอ่ะส่วนถ้าบางคนแบบใช้ผ้าพันผ้าพันหนังอย่างเงี้ยพี่ผ้าพันหนังจำเป็นต้องใช้ cushion ไหมอันนี้ก็บอกว่าก็ไม่ได้จำเป็นแต่ถามว่าพันแล้วมีอะไรเสียหายไหมก็ไม่มีอะไรเสียหายพัน cushion เพื่อให้มันแบบเหมือนนึกง่ายๆนะครับ cushion เนี่ยมันมีหน้าที่คืออันดับแรกเลยคือทำให้นุ่มขึ้นนิดนึงอ่ะอ่าทำให้นุ่มขึ้นแล้วอีกข้อนึงคือมันมันมีเป็นรูอากาศนะครับมันเป็นเป็นผ้าแบบฟองน้ำบางๆอ่ะมันเนี่ยฮะถ้าเราดึงออกมาปุ๊บเนี่ยปุ๊บมันบางมากเห็นไหมมันบางมากเลยนะครับแต่มันนุ่มไงมันบางมากก็จริงครับแต่มันนุ่มนะฮะมันนุ่มมากมันบางแล้วก็นุ่มมันเหมือนเป็นคล้ายๆฟองน้ำประมาณนั้นเพราะนั้นแล้วเนี่ยดึงออกมาบางๆแค่นี้แล้วคิดเอามันหนาขนาดเนี้ยใช้โอ้กว่าจะหมดนะครับอ่ะไอคนที่ใช้เปลืองนะครับคนที่ใช้เปลืองเนี่ยก็จะเป็นคนที่ใช้ผ้าพันแบบเป็นกาวอย่างเช่นผมอย่างเงี้ยเปลืองเพราะว่าผ้าพันผมมันเป็นกาวเป็นผ้าขนหนูนะครับมันเป็นกาวคือดึงออกมามันก็พังเลยตัว cushion เดิมก็เสียเลยแต่ถ้าคนเป็นคนที่ใช้ผ้าพันหนังเนี่ยจะไม่ค่อยเสียก็คือสามารถลอกหนังออกแต่ cushion เดิมยังอยู่ก็สามารถเอาเอาหนังใหม่พันไปได้เลยอ่าก็ไม่ต้องเปลี่ยน cushion บ่อยแต่ถ้าคนใช้ผ้าพันผ้าแบบผมที่มันเป็นกาวเนี่ยก็คือต้องเปลี่ยนทุกครั้งต้องพัน cushion ทุกครั้งนะครับเพราะว่าดึงมาทีนึงก็ขาดหลุดลุ่ยกระจุยหมดแล้วนะครับเพราะนี้ไอ้ตัวนี้มันล็อกตัวเองอยู่นะครับเนี่ยผมแค่แปะไว้เฉยไม่มีกาวไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยแค่แปะไว้เฉยมันก็อยู่แล้วเนี่ย นะครับเนี่ยแปะไว้เฉยเนี่ย ก็อยู่แล้วไม่หลุดนะครับก็วางไว้ ง่ายๆเนี่ยคือข้อดีสำหรับ cushion บางคนสมัยก่อนเนี่ยอาจจะเอาเป็นพวกกระดาษกาวหรือไม่ก็เทปพันสายไฟหรืออะไรอย่างนั้นแต่คือที่ดีที่สุดในในที่ผมเคยใช้มาคือกระดาษกาวเพราะมันไม่มีน้ำหนักมันเบานะครับก็คือพันไปปุ๊บมันก็ไม่มีอะไรเพี้ยนน้ำหนักไปจากเดิมแต่ถ้าใช้เป็น เทปพันสายไฟหรือว่าเทปอื่นๆอย่างเงี้ยบางอันมันหนักกว่ามันก็ทำให้วิ balance ไม้อะมันเพี้ยนไปนะครับแต่ถ้าคนแบบเฮ้ยกูชินกับ balance นั้นแล้วก็พันได้ไม่เป็นไรมีค่าเท่ากันและหลายคนที่ชอบแกะกริปเดิมออกเนี่ยเพื่อให้ผ้าพันมันบางขึ้นเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะข้างในไม้รุ่นรุ่นอื่นๆอ่ะเป็นไม้อ่ะเราก็ต้องพันอะไรรองไปก่อนเพราะว่าถ้ามันเป็นถ้าเราใช้ผ้าพันแบบกาวติดไปเลยมันจะไปลอกเนื้อไม้ออกมาด้วยก็เลยต้องใช้กระดาษกาวหรือเทปพันสายไฟพันรองทับไปก่อนเพื่อให้มันไม่ไปแกะหน้าไม้ออกมานะครับก็นี่คือตัวเลือกนะครับ cushion ก็สามารถพันทับไม้ไปได้เลยแล้วก็เอาผ้าพันมาพันได้เลยเพราะเราลอกมาปุ๊บ cushion ขาดมาแทนไม้ก็ไม่เป็นไรอ่าและแถมมันช่วยระบายอากาศด้วยนะมันจะไม่ ไม่ชุ่มนานเหมือนถ้าเราไม่ได้พันอ่าคือตัวนี้มันมีรูมีรูระบายอากาศของมันอยู่ในตัวอยู่แล้วเราก็เลยสามารถตีจนชุ่มเอาไปเก็บไว้แป๊บนึงคือมันจะไม่ชื้นในเนื้อไม้อ่าแต่ถ้าไม้รุ่นใหม่ๆบางรุ่นนะครับมันก็เป็นด้ามคาร์บอนหมดแล้วดูกันเอาโอเคก็ประมาณนี้ครับสงสัยอะไรยังไงเพิ่มเติมนะฮะก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับแล้วก็หรือทักมาทางไลน์นี้ก็ได้นะครับร้าน eBay Badminton Shop ก็พร้อมยินดีตอบทุกคำถามทุกปัญหานะครับอาจจะตอบช้านิดนึงนะฮะก็ตอบไม่ทันนะครับบอกเลย <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับคนลูกค้าที่ทักมาทางผมตอบช้านะครับก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับขออภัยไว้ก่อนจริงๆนะครับไลน์นี้สามารถแอดเข้ามาได้เลยนะครับมันจะขึ้นฝั่งไหนเออสักฝั่งเนี่ยนะก็สแกนเอานะครับ คิว อาร์ Code หรือไม่ก็แอดเป็น ไลน์ แอดเข้ามานะครับมีแอดนะบ๊ายบายครับมีอะไรก็ฝากไว้ได้นะฮะฝากร้าน eBay Badminton Shop ไว้ในดวงใจด้วยนะครับ